เสียงคนคุยกัน ชัดมากทุกคน
What
คุยกันแถวๆนี้แหละ หลุมนี่แหละ เงียบเลยพอเวลาผมเดินมาใกล้
Where?
เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ใครวะ ดูตามัน เห็นไหมทุกคน ตามดิ ถ้ามันใจกล้าผมก็ใจกล้าพอ ผมไม่กลัวหรอกผมบอกเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นคนบ้าคนสติไม่ดีหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรเขาก่อนเขาทำผมเนี่ย ผมสู้สุดชีวิตนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะถ่ายต่อได้หรือว่าตอนเนี้ย เหมือนผมเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอะ ลำบากมากๆตอนนี้ มันมานั่งจ้องหน้าไม่พูดไม่จาแบบนี้ เอาดิมึงจ้องกูก็จ้อง ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะทุกคนคืนนี้เนี่ยผมมีภารกิจที่ผมเนี่ย จะมาพิสูจน์ป่าช้ากะเหรี่ยงที่ พี่ดูมาน้องนันก็มาแล้วก็ใครต่อใครก็มาตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยผมก็เลยแบบไม่บอกใครเลยนะผมซุ่มเงียบ แล้วก็ผมเนี่ยมาคนเดียวเสี่ยงก็เสี่ยงกลัวก็กลัวนะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเนี่ยมีของดีติดตัวอยู่แล้วนะครับถ้ายังไงคืนนี้เนี่ยทุกๆคนนะผมจะลองไปพิสูจน์ที่เขาเจอกันเนี่ย ว่าเขาเจอเป็นอะไรนะทุกคน ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเฮี้ยนขนาดไหนนะทุกคนถ้ายังไงก็พี่ๆทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนในการทำคลิปแต่ละอย่างนี่คือมันต้องเดินทาง ไปนู่นไปนี่คือมันก็พอไกลอยู่นะครับกำลังใจที่ดีก็คือการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อีกอย่างถ้าเป็นช่องอื่นนอกจากช่องผมเนี่ยไม่ใช่นะทุกคนเขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรก๊อปคลิปผมแล้วก็ไปลงนะทุกคนยังไงก็ฝาก report กันด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนถ้าดูวิดีโอของผมเนี่ยทุกคนอย่า กดข้ามโฆษณานะถ้าไม่กดข้ามก็เหมือนกัน support อีกทางหนึ่งนะทุกคนให้มีรายได้เยอะขึ้นนะทุกคนถ้ายังไงก็คืนนี้เราไม่อยากจะพูดมากนะเพราะว่าตอนนี้ก็มันเริ่มดึกพอสมควรละเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปพิสูจน์คนเดียวนะคืนเนี้ยผมไม่ได้มากับใครเลยนะเพราะว่าแต่ละคนผมไม่ได้บอกใครไว้เลยไปทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเนี่ย เดินมาคนเดียวนะ ไอ้ป่าช้าตรงนี้เนี่ยพวกเราเคยผ่านกันหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่า เฮ้ยเสียงใครเดินวะ เนี่ยทุกคนเห็นแบบเป็นหลุมเป็นหลุมเลยนะครับ มันน่ากลัวมากผมบอกเลยว่า แต่ผมเนี่ยจิตแข็งแล้วนะตอนเนี้ย ผมเริ่มจะชิน ชา แล้วก็ทำให้ผมเนี่ย ไม่กลัวเลยนะครับทุกคน ทุกคนครับ ผมบอกเลยว่า ผมเดินมาเนี่ย เหมือนมีคนเดินตามผมมา ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองเงียบ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมีคนคุยกันเลยอะ ทุกคนได้ยินชัดปะ ได้ยินปะได้ยินปะ เหมือนมีคนเดินตามผมมาเลยตอนเนี้ย เนี่ยเนี่ย ผมก้าวขาก็เหมือนมีเสียงเดินตามมาใกล้ๆเลยอะ ก็ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่นะครับ คืนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้มาลบหลู่เป็นอย่างใดนะ ผมแค่จะมาพิสูจน์ว่าที่พวกพี่ๆเขาเจอเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มันเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่า เฮ้ย ทุกคน เหมือนมันมีคนเดินตามหลังผมมาจริงๆ เฮ้ย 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 ดูช่วยก่อนนี่มันก็ดิ้งของมันเอง เฮ้ยทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย ทุกคนดูหลุมหลุมศพดิเต็มไปหมดเลย เอาไงดีวะ โอ้ยทุกคนมองไปทางไหนก็มี มันมีสิ่งเดินตามผมเลยอะ เดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วนะ ผมจะให้ทุกคนเนี่ย ดูบรรยากาศในการเดินของผมเอง ว่ามันมีเสียงเดินตามผมจริงๆทุกคน ทุกคนลองฟังนะ ผมเดินเนี่ยสองจังหวะนะ ถ้าหลังจากนี้ไม่ใช่ผมแน่นอน เฮ้ย ใครวะ ใครอะ เฮ้ย ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณยังอยู่ที่นี่นะ ผมไม่ได้มาลบหลู่เด้อ ผมแค่มาพิสูจน์นะครับ เงียบเลยทุกคน ผมบอกว่าผมมาพิสูจน์เนี่ยเงียบเลยอะ ตัวที่หลุมเต็มไปหมดเลย เสียงเดินใกล้ๆผมเลยอะ เฮ้ย เสียงเดินใกล้ๆผม แล้วก็เหมือนมีเสียงคนคุยกันนะมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กอะ ชัดมาก ได้ยินปะทุกคน เสียงตุ๊กแก เสียงตุ๊กแกเสียงตุ๊กแก เสียงคนเดินเฮ้ย ใครวะ ใครวะ เฮ้ย ในเมื่อมาดีๆไม่ต้อนรับกันใช่ไหม อย่าให้ผมต้องโมโหนะ ผมยอมมาดีๆแล้วนะ ผมบอกให้ เฮ้ย มาดิ แน่จริงก็ออกมาเถอะ ไม่ได้กลัวเลยเว้ย ถ้าผมไปเหยียบโดนหลุมใครก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ก็หลุม นี่ก็หลุมเต็มไปหมดเลย เสียงใครเดินวะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงคนคุยกันเลย เสียงคนแก่อาย ผมดิ เสียงใครอายวะเฮ้ย คนตอนนี้มือตอนนี้มือไม้ผมสั่นหมดแล้ว เสียงคนแก่ กลืนกลืนน้ำลายไม่เป็นท่าแล้วไง เดี๋ยวผมจะนั่งแม่งบริเวณนี้แหละมั้ง ผมจะดูดิ ใครอ่ะ เฮ้ย ทุกคนอยู่ใกล้ๆผมเลยเสียงไอเนี่ย ไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ย เอาไงดีวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินให้ทั่วๆกันนะทุกคน ผมไม่ได้กลัวนะผมบอกเลย ถ้ารู้เนี่ยผมเอาใคร เฮ้ย ใครวิ่งวะ ดูต้นไม้ดิ คือมันมีเสียงวิ่งเนี่ยใกล้ๆผมเลยทุกคน ใกล้มาก เดี๋ยวไม่เชื่อนะทุกคนนะ นี่เป็นหลุมนะ นี่ ไปตรงไหนก็มีแต่หลุมเดี๋ยวผมจะขอนั่งตรงนี้ก่อน ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับ มันจะมีเสียงเนี่ยเดินรอบๆผมเลยนะ ผมจะนั่งให้ดู ผมไม่กลัวแล้ว เสียงเดินเสียงเดิน เสียงเดิน เสียงเดิน เฮ้ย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 ใกล้ผมจัดเลย เฮ้ย เฮ้ย ใครอยู่หลังต้นไม้วะ ใครอะ ใครอยู่หลังต้นไม้วะ ฮะ ใคร ออกมาด้วย ใครวะ เฮ้ย ใครวิ่ง เฮ้ย ป้องกันตัวเองละ ที่เจอคนหลังต้นไม้ใครวะ ใครวะ เฮ้ย ออกมานะเว้ย เฮ้ย แน่จริงอย่ามาแบบนี้ได้วะออกมาให้เห็นเลยดีกว่า เฮ้ย โอ้ยทุกคนหลุมเต็มไปหมดเลย เสียงคนเดิน ตามหลังผมนี่แหละ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไม่พูดละ ผมเริ่มโมโหละ ไม่ไหว เฮ้ย มันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เสียงมันคนคุยกันด้วย คนเห็นหลุมปะ เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ผมได้ยินเสียงนะ มีคน มีคนเรียกผมแต่ผมไม่สนใจนะ ชัดมาก นั่น ข้างหลังผมนี่แหละ มีรูตรงไหนสักที่หนึ่งอะ ทุกคน ถ้าใครเป็นผมอยู่ณตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่าขาแข็งมาก เดินก้าวแทบไม่ออกอะผมบอกเลยอะ แม่งแรงจริง ไปตรงไหนก็มีแต่หลุมหลุมหลุม เฮ้ย ดูเถาวัลย์นี่ทุกคนเห็นปะ หลุมตรงนั้นเลยนะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ย ตรงหน้าผมเนี่ย สุดสุดเลยนะนี่ เห็นปะ อืม ทุกคนได้กลิ่นธูปด้วยชัดเจนมากตอนนี้ มันมีเสียงคนคุยกัน ใครคุยกันวะ เสียงคนคุยกัน ชัดมากทุกคน คุยกันแถวๆนี้แหละ หลุมนี่แหละ เงียบเลยพอเวลาผมเดินมาใกล้เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยใครวะ มาได้เหรอ ใครอะมานั่งตรงเนี้ย สวัสดีครับ เฮ้ย เหมือนหน้าอกมันมีอะไรวะ หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆ หายใจลึกๆหายใจลึกๆเข้าไว้แฟงหายใจลึกๆเข้าไว้ มาได้เหรอ ฮะ ก้าวขาไม่ออกเลยตอนนี้ ทุกคน ใครไม่รู้อยู่ๆโผล่มา เดี๋ยว ผมจะยืนมันจ้องหน้าผมผมก็จะจ้องหน้ามัน เอาดิ มึงแน่กูก็แน่ ผมขออนุญาตพูดคำหยาบนะ ดูตามันดิตาดำเป็ดเลย ถ้ามันใจกล้าผมก็ใจกล้า ดูตามัน คนเห็นตามันวะ ดูตามัน เห็นไหมทุกคน ตามดิ ถ้ามันใจกล้าผมก็ใจกล้าพอ ผมไม่กลัวหรอกผมบอกเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นคนบ้าคนสติไม่ดีหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรเขาก่อนเขาทำผมเนี่ย ผมสู้สุดชีวิตนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะถ่ายต่อได้หรือว่าตอนเนี้ย เหมือนผมเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอะ ลำบากมากๆตอนนี้ มันมานั่งจ้องหน้าไม่พ้นไม่จาแบบนี้ เอาดิมึงจ้องกูก็จ้อง จะดูดิมึงจะจ้องกูได้นานแค่ไหน ไม่ได้กลัวมึงสักนิดเลยบอกไว้ก่อนเลย ไม่ได้กลัวสักนิด ดูขามันนี่ดำเป็ดตามันเนี่ยจ้องมาหาผมไม่พ้นไม่จาสักนิด ได้จะจ้องใช่ไหม มาเล่นจ้องหน้ากันหน่อยแล้วกัน ได้ดิผมก็จะนั่งจ้องมันอย่างเงี้ยเอาดิ ถ้ามันไม่ทำผมผมก็ไม่ทำมัน ผมไม่รู้ว่าใครนะทุกคน อยากจะจ้องหน้าใช่ไหม ได้ ผมไม่มีปัญหา ผมได้หมดอะ ตอนเนี้ยบอกเลยว่าผมได้หมดจริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขากล้องแป๊บนึงนะ ผมได้หมดจริงๆทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ย ยังไงผมก็ตัวคนเดียวละ ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียละ ดูตามัน ดูตาดำมัน ดู จ้องผมดิ เอาดิ มันจ้องผมก็จ้อง เดี๋ยวผมจะลองถามชื่อมันดิ นมีอะไร ฮะ นมีอะไร ผมถามแล้วมันไม่ตอบ มันอยากจะจ้องหน้าผมก็จ้อง มันจะไม่พูดไม่คุยก็แล้วแต่ ผมก็พร้อมเสมอ เงียบกริบ จะจ้องหน้าผมก็จ้องเข้าไป ผมไม่ได้กลัวเลยผมบอกให้ คืนนี้ผมมาดีนะ ผมไม่ได้มาลบหลู่ ผมไม่รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นใคร อาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่ผมบอกเลยว่าคืนนี้ผมไม่ได้มาลบหลู่ ผมแค่จะมาพิสูจน์ ที่เขาเจอเนี่ยเขาเจออะไรกัน จะไปไหนของมันวะ ผมนั่งจ้องหน้ากับมันทำไปทำมา มันลงมาเลยนะมันไม่สู้หน้าผมเลยวะ ผมบอกว่าผมมาพิสูจน์ผมไม่ได้มาลบหลู่ มันก็ลงมาจากต้นไม้เลย ไม่รู้มันจะไปไหนวะ มันจะจ้องหน้าผม ผมไม่ได้กลัวคุณหรอกนะ แต่ผมมามาดี ผมไม่ได้มีเจตนามาทำร้ายอะไรทั้งนั้นอ่ะ ผมพูดภาษาแล้วก็ไม่ ไม่รู้ว่ามันฟังออกหรอกผมจะลองพูดกะเหรี่ยงเลย นมีเยอะแหละนี่เลยชู้ดมียาดหามากกว่าพี่นี่ ฮะ ไม่ตอบไม่อะไรผมเลยว่าทุกคน อันนี้ถ้าไม่ตอบก็ไม่เป็นไร แต่อย่าเข้ามาทำร้ายหรือว่ายุ่งกับผม ผมไม่ยุ่งกับคุณ ต่างคนต่างอยู่ ผมไม่ได้มารบกวนนะทุกคนผมแค่จะมาพิสูจน์เฉยๆนะครับ เฮ้ยมันจะเดินไปไหนของมันวะ ถ้าเดินไปนี่ผมไม่ขอเดินตามมันแล้วนะ ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินไปไหน ผมจะส่องให้ทุกคนดู มันจะไปไหนก็เรื่องของมันเถอะ ต่างคนต่างอยู่ผมไม่ยุ่งกับคุณคุณอย่ายุ่งกับผม ผมแค่มาพิสูจน์ผมไม่ได้มาทำร้ายคุณนะ มันจะเดินไปไหนก็ช่างมันเถอะทุกคน ผมจะไม่ขอตามนะครับ ไปแล้ว เงียบไปหมดเลย ทุกคนครับ ผมรู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆนะ ตั้งแต่ผมเจอตัวนี้ขึ้นมา มันไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยอะ มันเป็นเสียงคุยกัน เฮ้ย เสียงคุยกันทุกคน มาได้เหรอ ฮะ ใครคุยกันวะ มาได้เหรอได้เลย เสียง เสียงแม่งคุยกันแล้วก็ตอนนี้เหมือนผมจะจะอ้วกเลยทุกคน เหมือนเหมือนผมจะแพ้ไงไม่รู้เขามาตรงนี้เย็นจะเยือก แล้วก็เหมือนจะอ้วกเลยนะครับ นี่ถุยน้ำลายนะทุกคน ผมไม่ไหวจริงๆว่ะ เหมือนแบบแรงจัดเลยตอนนี้ผมก็อักกระอ่วนหมดเลยนะครับ <coughs> เฮ้ย ทุกคน ผมน่าจะพาใครมาสักคนหนึ่งนะ ผมมาแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า เอางี้ผมออกจากที่นี่ก่อนนะทุกคน แต่ยังไงเนี่ยถ้าผมมีโอกาสนี้ล้อมหน้าผมจะพาน้องหลงมาด้วยนะครับ ก็น้องนันนะ วันเนี้ย ผมเนี่ยกลับก่อนดีกว่า ไม่ไหว เฮ้ย เฮ้ย ใครวิ่งวะ เฮ้ย เฮ้ย ข้างหน้าผมเลยนะทุกคน เสียงเดิน นั่น เสียงคุย นั่น เสียงคุย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้ง มันเริ่มรุนแรงรุนแรงเรื่อยๆเลย ทุกคนผมว่าผมออกจากที่นี่ก่อน รู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย คนครับ ผมออกจากที่นี่ก่อน เดี๋ยวยังไงก็จะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ ทุกคนเดี๋ยวเจอรอบใหม่รอบนี้ผมไม่ไหวจริงๆครับ ขออนุญาตจากที่นี่ก่อนนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เสียง เฮ้ย เสียงตามมา เฮ้ย